ตั๋วแฟนว่าจังได้จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานมังหนาแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อ บังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนนายก็ยานน้องอายนะเด้อ โอเค ทุกคน move on จากเพลงนี้ไม่ได้เลยนะคะทุกคนคุยกันเองก็เลยจะแต่งตัวไม่เสร็จนะคะ วันนี้มีธุระจะไปข้างนอก ฟังเพลงนี้ทั้งวันเลยค่ะทุกคน move on ไม่ได้สักทีอ่ะเนาะเอาแค่นี้พอละร้องได้แค่นี้ <laughs> สบายๆนะทุกคนเนาะวันนี้คุยกันกำลังจะแต่งตัวไปธุระข้างนอกนะก็เลยแบบเข้า TikTok ก็ได้ฟังแต่เพลงนี้ก็เลยเอ้ย cover สักหน่อยหนึ่งเนาะคงไม่เป็นไรเนาะฟังฟังสนุกสนุกไปแล้วกันนะทุกคนเนาะระหว่างที่รอคุยไก่แต่งตัวนะคะทุกคนอ่าวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย